จ้ามินที่ดินรวยปัง 88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 วันนี้เราพามาอัปเดตฟีนิกซ์โกลด์กอล์ฟคลับ อันนี้แปลงว่างเนี่ยต่อกันเลยเนี่ย 16 17 แล้วก็ 18 วันนี้เราขายที่ตารางวาละ 13,000 บาทถ้วน 13,000 ก็ใครที่สนใจที่ดินติดสนามกอล์ฟก็สนใจก็ทักมา แล้วก็เรายังมีแปลงว่างอีกหลายแปลงในเนี่ยนู้นด้านหน้าเลยก็มี ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูที่ดินได้นะสนใจก็ทักมาชมที่ดินเข้ามาชมที่ดิน แล้วก็สามารถปลูกสร้างได้ทันทีอยู่เป็นพื้นที่ที่ติดกับสนามกอล์ฟเนี่ยวันนี้พามาอัปเดตก็ช่วงบ่ายแล้ว อากาศก็ค่อนข้างจะดี ด้านหลังของเราที่เป็นพื้นที่ด้วยกันเนี่ยเป็นของลำต้อยติ๋งด้านหลังเนี่ยด้านหลังกำแพงเนี่ยลำต้อยติ๋งก็เป็นเขตของเราเนี่ยแปลงที่ว่าง 16 17 18 แปลงละ 400 กว่าตารางวา อันนี้แปลงที่ 18 ตารางวาละ 13,000 อันนี้อยู่ในสนามติดกับสนามกอล์ฟโกกอล์ฟคลับหนองจอกโฉนดพร้อมโอน หรือจะผ่อนก็เข้ามาคุยในรายละเอียด วันนี้พี่มิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า